เอาละฮะนี่จังว่าเดึกแล้วเว้ยเดึกมาแล้วเว้ยเดึกแล้วเว้ยเดึกมาแล้วเว้ยดาวสังกะสิเงยคุณชะโลกะสิอวยเขาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อสัทธาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อสัทธาเมื่อนี้เป็นเวลาในกองบุญนนทรงศาสนากะบงในการเรื่องทำบุญเพื่อละสิได้เป็นทุนไปนำไปข้างหน้าคำสั่งสอนเพิ่นว่าทำบุญได้บุญบ่มีเสื่อมมีส่วนว่าใดขึ้นคือเก่าอานิสงส์บอกเราสิชัดตัดตอนฮอดกลางคืนกับมีหมอลำก่อนฮอดกลางเวียนกับมีหมอลำก่อนมาแอวลำสาวเรื่องหมอลำนี้มันเป็นเครื่องงานเสพตอนสองหาแต่หนักสมองโบหันปีปากผู้ที่หนึ่งนั้นหากคือหมอลำละผู้หญิงผู้ที่สองที่ก็หากมีน้ำว่าตัวฉันเลี้ยงแน่นหรือหมอลำใหญ่ผู้เห็นว่าจะลำดีตาหลอดพวกนี้ที่บัณฑิตนักปราชญ์ตาหลอดคาหน้ายากในพระสงฆ์องค์การขอโปรดเก้าป่าท่านกะอย่าถือลงโทษขอบัณฑิตอย่าโกรธให้ดาเราดีหาผมลำละบ่ดีนี่กะตานี่กะตึงลำบ่อนดีนี่กะตานี่กะตึงลำเนื้อพอลำเนื้อแม่นี่กะลำเจิงเจิงผู้ขาดขาดเขินเขินหังอยากได้แต่เงินสักพระผู้จางฟังมักเจ้าได้เงินแล้วคำบอกมาอย่าเสียทาถ้ายังเสียเวลาของพวกเจ้าล่ะพี่น้องผู้ขอมาสั่งก่อบุญเดี๋ยวนี้ผมคิดมันไปยุ่งอยู่พอแห้งหน้าตาสินท่านก่อนยังตาคุ้มความรู้จะว่าอดสะสุผู้ลำไปจนหูอดสร้างสุผู้ลำไปจนหูพวกพอลุงแม่ปายเตียนหน้าดาบควันเบ้าถึงการจดแก่ละแปรเปลี่ยนเบาบางเอาแต่ทางผู้หญิงสิว่าเดินตามทางอย่างใดก็ตามแล้วพออย่างเดียวอย่ามาทำหาสองอแง่หาแง่ทำหาสองอแง่หาแง่สิชนะลืมแผ่อภัยไว้เถื่อนหลังเบ้าถึงผิดพลาดทางผู้ฟังเบิ่งอย่าหัวเราะหามันไปศพหมอเต้าดีก็เป็นได้ในตอนนี้สิขอย้อมคุณไว้หัวที่สาก่อนต่อต่อไปข้างหน้าคนให้สิเต้าดีคนให้สิเต้าดี
สี่ ห้า หก